การนำเสนอผลงาน หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง นวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชื่อนวัตกรรม การสอนแบบไฮสโคป สร้างเด็กปฐมวัยให้มีระเบียบวินัย ด้วยกิจกรรม ห้า เอช Model โรงเรียนบ้านสวนหม่อน ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตำบลเชียงแหว อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขต สอง เปิดสอนระดับชั้นประถมวัยปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสาม คน จำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คน นักเรียนชั้นประถมวัยปีที่ สอง และ สาม จำนวน ยี่สิบเก้า คน
โรงเรียนบ้านสวนหม่อนสวัสดีค่ะ
จากการจัดประสบการณ์ระดับประถมวัยโรงเรียนบ้านสวนหม่อนที่ผ่านมาพบว่าเด็กชั้นประถมวัยปีที่ สอง และ สาม มีพัฒนาการที่ไม่พึงประสงค์จากการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านของนักเรียน ทำให้ทราบว่าเด็กปฐมวัยโรงเรียนบ้านสวนหม่อนร้อยละแปดสิบอยู่ในครอบครัวไม่สมบูรณ์ ส่งผลให้เด็กขาดระเบียบวินัย ขาดความอบอุ่นจากการสังเกตและประเมินพัฒนาการเด็ก ปรากฏว่าในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด็กปฐมวัยโรงเรียนบ้านสวนหม่อน มีผลการประเมินพัฒนาการโดยรวมอยู่ในระดับพอใช้ ผู้บริหารสถานศึกษาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเรียนรู้ระดับปฐมวัย เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยให้มีพัฒนาการที่เหมาะสมกับวัย ได้ประชุมผู้ปกครองและปรับเปลี่ยนวิธีการสอนของครู จึงได้นำนวัตกรรมการสอนแบบไฮสโคป ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวได้สอดคล้องกับนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สอง ด้านการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ระดับปฐมวัย วัตถุประสงค์หนึ่งเพื่อพัฒนาการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ระดับชั้นปฐมวัย โรงเรียนบ้านสวนหม่อน ด้วยการสอนแบบไฮสโคป สอง เพื่อสร้างระเบียบวินัยและการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัยโรงเรียนบ้านสวนหม่อน ให้มีพัฒนาการทั้งสี่ด้านให้เหมาะสมกับวัยด้วยกิจกรรม ห้า เอช Model สาม เพื่อสอดคล้องกับความต้องการของเด็ก สถานศึกษาและชุมชน ส่งเสริมวินัยในตนเองของเด็กปฐมวัย ขั้นตอนการจัดกิจกรรมมีดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง ฮอต การเปิดใจ เป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับเด็ก เป็นการเปิดใจให้เด็ก เด็กมีความสุขในการทำกิจกรรมหน้าเสาธงตอนเช้า รู้จักหน้าที่ของตนเองและชอบในกิจกรรมสัญลักษณ์ทักทายก่อนเข้าชั้นเรียน การสนทนาร่วมกันระหว่างครูกับเด็ก เพื่อให้เด็กได้มีความสุข อยากที่จะเรียนรู้และพร้อมที่จะทำกิจกรรมต่อไป ขั้นที่สอง How ทำอย่างไร เป็นการวางแผน การกำหนดแนวทางการทำกิจกรรมด้วยการสนทนาร่วมกันระหว่างครูกับเด็ก ซึ่งเป็นกระบวนการที่เด็กมีโอกาสเลือกและตัดสินใจ นำการสอนแบบ High Scope P-Plan การวางแผนเด็กและครูสร้างข้อตกลงร่วมกันในการทำกิจกรรม High Scope การเลือกวางแผนการเล่นตามมุมประสบการณ์ของเด็กดังนี้ เด็กจะนำรูปภาพของตนเองไปติดไว้บนตาราง High Scope ตามที่ตนเองชอบโดยเด็กและครูตกลงร่วมกันว่าเด็กหนึ่งคนเลือกที่จะเล่นมุมประสบการณ์ได้สามมุม ขั้นที่สาม Hand การลงมือปฏิบัติเป็นการเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติคือการลงมือทำกิจกรรมตามแผนที่วางไว้เป็นส่วนที่เด็กได้ร่วมกันคิด แก้ปัญหาตัดสินใจและทำงานด้วยตนเองหรือร่วมกับเพื่อนอย่างอิสระตามเวลาที่กำหนด เป็นส่วนที่เด็กได้มีการพัฒนาการพูดและปฏิสัมพันธ์ทางสังคมสูง นำการสอนแบบ High Scope P Do การลงมือปฏิบัติ เมื่อเด็กได้เลือกมุมประสบการณ์ตามที่ตนเองชอบแล้ว เด็กก็จะไปเล่นตามมุมที่เลือกไว้และสร้างสรรค์ผลงานตามจินตนาการของตนเอง เมื่อได้ยินสัญญาณหมดเวลา เด็กทุกคนเก็บของเล่นเข้าที่อย่างเรียบร้อย พร้อมเปลี่ยนมุมไปเล่นมุมที่ตนเองได้วางแผนไว้ ขั้นที่สี่ Help การช่วยเหลือครูเป็นผู้สนับสนุนและคอยกระตุ้นเร้าให้เด็กเกิดความสนใจในการทำกิจกรรม โดยครูเป็นผู้ให้คำแนะนำช่วยเหลือในจังหวะที่เหมาะสม ขั้นที่ห้า Happy การเรียนอย่างมีความสุข เป็นการเล่าถึงผลงานที่ตนเองได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อน ซึ่งในขั้นนี้เป็นการทบทวน นำการสอนแบบ High Scope R Review การทบทวน หลังจากเด็กได้ยินสัญญาณหมดเวลาในการเล่นมุมประสบการณ์แล้ว กลุ่มที่จะต้องรีวิว เตรียมนำผลงานที่ตนเองได้วางแผนการเล่นหนึ่งผลงาน จากการได้เล่นมุมประสบการณ์ เพื่อที่จะออกมานำเสนอให้เพื่อนฟังหน้าชั้นเรียนและตอบคำถามที่เพื่อนสงสัย ผลการจัดกิจกรรมส่งผลดังนี้หนึ่ง พัฒนาการด้านร่างกาย เด็กปฐมวัยร้อยละหนึ่งร้อยสามารถควบคุมการเคลื่อนไหวของตนเอง ในขณะปฏิบัติกิจกรรมเดินวิ่ง ใช้มือหยิบจับสิ่งของได้อย่างคล่องแคล่ว สอง พัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ เด็กปฐมวัยร้อยละหนึ่งร้อยแสดงออกอย่างสนุกสนานในการเล่น เล่นกับเพื่อนได้อย่างมีความสุขและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สาม พัฒนาการด้านสังคม เด็กปฐมวัยร้อยละหนึ่งร้อยช่วยเหลือแบ่งปันให้เพื่อนขณะที่ร่วมกิจกรรม ไม่แย่งของเล่นกัน รู้จักแบ่งปันของเล่นให้กับเพื่อน และเก็บของเล่นเข้าที่อย่างเรียบร้อย สี่ พัฒนาการด้านสติปัญญา เด็กปฐมวัยร้อยละเก้าสิบแปดรู้จักแก้ปัญหาในการเล่น สามารถเรียงลำดับขั้นตอนผลงานที่ตนเองมานำเสนอ ซึ่งส่งผลให้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด็กมีพัฒนาการในทุกด้านสูงขึ้นตามลำดับ และมีผลการประเมินพฤติกรรมอยู่ในระดับดีมาก จากการจัดประสบการณ์ให้กับเด็กปฐมวัยโรงเรียนบ้านสวนหม่อน ส่งผลให้เด็กปฐมวัยโรงเรียนบ้านสวนหม่อน ในปีการศึกษา สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า มีพัฒนาการทั้งสี่ด้านดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล ครูจึงได้นำนวัตกรรมการสอนแบบ ห้า เอช Model ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ครูได้ศึกษาเพื่อให้เข้ากับบริบทของท้องถิ่น นำมาบูรณาการเข้ากับกิจกรรมไฮสโคปจากการนำรูปแบบการจัดประสบการณ์ดังกล่าวมาใช้ ส่งผลให้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เด็กปฐมวัยโรงเรียนบ้านสวนหม่อน มีพัฒนาการเพิ่มขึ้นร้อยละหนึ่งร้อย และจากผลการสังเกตพฤติกรรมของเด็กปฐมวัยพบว่าเด็กมีสมาธิ เกิดปัญญามีระเบียบวินัยขึ้น จุดเด่นของผลงานนวัตกรรม หนึ่ง การสอนแบบไฮสโคปมีความโดดเด่นคือ เป็นกิจกรรมที่เด็กได้คิดวางแผนในการที่จะทำกิจกรรมด้วยตนเอง ผ่านรูปแบบการวางแผน สอง เด็กได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมเอง แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นร่วมกับเพื่อน รู้จักเก็บของเข้าที่เมื่อเล่นเสร็จ ผ่านรูปแบบการปฏิบัติ สาม เด็กได้นำเสนอผลงานตนเองหน้าห้อง กล้าพูด กล้าแสดงออก ผ่านรูปแบบการทบทวน สี่ กิจกรรม ห้า เอช Model ทำให้เด็กมีความสุขในการเรียนรู้ สนใจในกิจกรรมที่ครูนำมาจัดประสบการณ์ผ่านกิจกรรม Heart การเปิดใจ ห้า เด็กเกิดความอยากรู้อยากเห็นในการที่จะลงมือทำกิจกรรม สนใจในกิจกรรม มีความกระตือรือร้นที่อยากจะเรียนรู้ตลอดเวลา ผ่านกิจกรรม How ทำอย่างไร หก เด็กสนุกสนานจากการที่ได้ปฏิบัติกิจกรรม ได้พูดคุยมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อน และรู้จักแก้ปัญหาในการเล่น รู้จักรอคอยผ่านกิจกรรม Hand การลงมือปฏิบัติ เจ็ด เด็กได้ปรึกษาหารือกับเพื่อนในการปฏิบัติกิจกรรมกับเพื่อน มีการแสดงความคิดเห็น หาแนวทางแก้ไขช่วยกัน และปรึกษากับครู ผ่านกิจกรรม Help การช่วยเหลือ แปด เด็กได้ถ่ายทอดผลงานตามจินตนาการของตนเองให้เพื่อนในห้องได้ฟัง มีการสอบถามและกล้าแสดงออกมากขึ้น เพื่อนในห้องรู้จักรับฟังผ่านกิจกรรมแฮปปี้ การเรียนอย่างมีความสุข เก้า โรงเรียนบ้านสวนหม่อน เป็นสถานศึกษาในโครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการจัดการศึกษาปฐมวัยในระดับพื้นที่ บริหารสถานศึกษาปฐมวัยและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะเด็กปฐมวัยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สู่รูปแบบแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ เชิงบูรณาการระดับพื้นที่จังหวัดอุดรธานี
อนุบาลโรงเรียนบ้านสวนหม่อนขอบคุณค่ะ